แวงใหญ่วิทยาคมยิ้มง่ายไหว้สวยสวัสดีค่ะ กิจกรรมการประกวดการแสดงทางวิทยาศาสตร์ Science Show สัปดาห์วิชาการครั้งที่ 17 และงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ ครั้งที่ 5 คณะสหวิทยาการมหาวิทยาลัยขอนแก่น
เอ๊ะหิวจังเลยอ่ะ ในห้องนี้จะมีอะไรกินบ้างนะ โห มีไข่ตั้งหนึ่งฟองแหละ แต่ว่าในห้องนี้ไม่มีแก๊สนะสิ
แล้วก็ไม่มีไฟด้วยนะสิ ทำยังไงดีนะ
จะทำยังไงดี
นะ
แต่เรามีถุงพิเศษสามารถทำความร้อนได้ไง ทุกคนเชื่อไหม
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
ไม่เชื่อไม่ต้องเชื่อละ
เดี๋ยว ถึงตัวเล็กจะไม่เชื่อ แต่ปิงป่องอยากรู้ว่าถุงแค่เนี้ยจะทำความร้อนได้ยังไง
ขั้นแรกก็นำถุงพิเศษนี้ใส่ไปในบีกเกอร์และเทน้ำ 200 ml 2. นำภาชนะอลูมิเนียมวางไว้บนบีกเกอร์ 3. เทน้ำ 10 ml ลงในถ้วยอลูมิเนียม 4. ตอกไข่ลงไปเลยค่ะ 5. ปิดฝาเลยค่ะ จากนั้นรอเวลาให้ไข่สุกค่ะ
เอะว่าแต่มันจะนานเกินไปไหมอะ
ใช่สิ มีกิจกรรมอะไรทำคั่นระหว่างเวลาไหม
พวกเธอรู้จักควันพิศวงไหม
ไม่รู้ไม่รู้ไม่ชี้
นี่เราจะทำให้ดู นี่คือน้ำวิเศษ และนี่คือผงวิเศษ เติมน้ำวิเศษลงไปในถ้วยรูปชมพู่ และเติมผงวิเศษตามลงไป
ว้าว ทำได้ไงอะ
พวกเธอรู้ไหมว่าน้ำวิเศษของเราและผงวิเศษคืออะไร
ไม่รู้ไม่รู้ไม่ชี้
น้ำวิเศษของเราคือไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ความเข้มข้น 50% ปริมาณ 20 มิลลิลิตร และผงวิเศษของเราคือโพแทสเซียมแมงกาเนตหรือด่างทับทิม เราใช้จำนวนครึ่งช้อน ซึ่งเมื่อไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์บวกกับด่างทับทิม ก็จะเกิดปฏิกิริยาทางเคมี เกิดเป็นการคายความร้อน ซึ่งคายออกมาเป็นก๊าซออกซิเจน
อ๋อ อย่างนี้นี่เอ
เอะทุกคนได้กลิ่นอะไรแปลกๆหรือเปล่าคะ
กลิ่นเปรี้ยวๆหรือเปล่า
ไม่ใช่หรอก มันคือกลิ่นของอาหารต่างหากล่ะ
อ๋อกลิ่นไข่ลวกที่เราทำไว้ตะกี้นี่เอง
ที่บอกว่ามันจะสุกภายใน 5 นาทีน่ะเหรอ จะสุกจริงๆเหรอ
เชื่อไม่เชื่อก็ต้องมาลองดู
งั้นก็ลองเปิดดูเลยสิ
ว้าว ไข่สุกจริงๆด้วย ว่าแต่มันสุกได้ยังไงเหรอ
สุกได้เพราะแคลเซียมออกไซด์บวกกับผงอลูมิเนียมโซเดียมคาร์บอเนตเมื่อรวมกัน และโดนน้ำจะเกิดปฏิกิริยาทางเคมี เป็นการคายความร้อน และได้แก๊สไฮโดรเจนนั่นไงล่ะ
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง ว่าแต่ตัวเล็กหิวแล้วสิ
งั้นพวกเราไปกินกันเลยไหม แต่ว่าถ้าจะจุดแบบนี้คงไม่ดีแล้วสิ งั้น
งั้นแวงใหญ่วิทยาคมยิ้มง่ายง่ายสวยขอขอบคุณค่ะ
ฝน